ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะทุก <laughs> เขาเองอ่ะ
เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็วันนี้เรามีนัดกินกิมจิกับเพื่อนนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคค่ะ
เขาเรียกเนื้อย่างเกาหลี
เนื้อย่างเกาหลีค่ะ
ใช
และ
่
เพื่อนเพื่อนบอกว่าเพื่อนจะเลี้ยงค่ะ เราก็เลยมาร้านนี้เลยนี่
เราก็เลยมานั่งกินร้านนะคะ
<laughs> คุณมีตังกินหรือเปล่า ไปดูอาหารภายในร้านเนี่ย ดู1,000 วอน
ไปกลับบ้าน
500เอากลับบ้านอะไร เรามาร้านใหญ่เราก็ต้องกินร้านใหญ่
เออเร็วเร็วเร็วเดินเข้ามา
เข้าไปเลยครับ อย่าไปชน เขาเรียกพนักงานเขา ของเยอะ
เฮ้ยผมเป็น staff แล้วคุณไม่รู้เหรอ
แต่งตัวไม่น่าเป็นสตาฟน่าจะเป็นแบบ ผู้ก่อการร้ายอะแบบ นอกเครื่องแบบมา
<chuckles> เอา
นางงาง
นั่งครับนั่งนั่งได้แล้ว
โอเคโอเคขอโทษครับขอโทษ
จัดการสั่งครับเรียบร้อย
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวสั่งให้นะครับโอเคครับ
<chuckles>
มาครับ
สั่งแบบพอดีพอดี
โอ้ยทำไมพนักงานที่นี่มันช้าอย่างเงี้ยโอ้โหแย่แย่กูไปอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยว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 
<laughs> ไอ้พนักงานนี่
พนักงานหนีเลย
ขอโทษขอโทษขอโทษ มาใหม่มาใหม่
เอา
ขอโทษ
Let me help you with your order <chuckles>
<laughs>
เอ้า <chuckles>
สั่งอย่างละสองนะอย่างละสองเดี๋ยวมันเยอะไป
<chuckles>
อะไรอีก อันนี้เลยอันนี้เนี่ยกิมจิด้วยเรามากินกิมจิกิมจิแล้วมา นี่เนี่ยอ่ะ
ผมไม่ชอบกินกิมจิอ่ะ
อันนี้เนี่ย กินกินไปเถอะนี่คือคำสั่ง
<chuckles>
มาเอามาเลยเอามาให้หมดนั่นแหละที่สั่งไว้นั่นแหละเอาอาหารนะครับ
เอามาแล้วล่ะอย่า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 แย่งอย่าแย่ง <chuckles> อย่าแย่งกัน <chuckles>
ไอที่วางอ่ะของเองหมดเลยที่อยู่ในตัวฉันคือของฉันคน
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี
ให้กินแค่นี้
่เนื้อ มาแล้วเนื้อ วางครับชอบอันไหนก็วางนะ วางไม่ต้องกินนะวางอย่างเงี้ย เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนอย่าเพิ่งกินถ่ายรูปก่อน
มา กำลังจะหยิบเลย <chuckles>
<laughs> วางก่อน
ว่า คุณว่ามันจะวางหมดได้ยังไงมันอย่างละสองอย่าง
อะไรก็ไม่ได้สั่งมาหมดสั่งมาแค่เนี้ยไม่มีพงไม่มีผักเลย
อื
เนี่ย
มไม่มีผัก
มากินกินเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอา กิน
<laughs> what ยังไงครับยังไงครับ
อะไรนะ
กรรไกรต้องมาแล้วกรรไกรครับ
เดี๋ยว เอามาครับ
อร่อยอร่อย
อืมอะไรอ่ะ
เอ้ยมีคนเป็นจิ้งจอกแบบเราด้วยอ่ะมาต่อ
เรียกเดี๋ยวยังกินไม่หมดเลย
<laughs> มันไม่มีน้ำลืมสั่งน้ำเนี่ย
อ้าวลืมสั่งน้ำอะไร
เออเนี่ย
นี่คุณจะไม่เชื่อผมเลยหรือไง
แน่นอน
ฮะ
เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวพนักงานเอามาให้
ทำไมเป็นคนอย่างงี้ จุ่มหน้า
มาแล้ว พนักงานมาแล้วครับ
จุ่มที่หน้า
เออแล้วของของฉันน่ะ <laughs>
สั่งมากี่อย่าง
อ๋อ ประมาณ10 อย่างมึง
ไอ้สั่งน้ำอะไรมา ฮะสั่งน้ำอะไรมาบ้างเนี่ย
<laughs> ตามที่เห็นบนโต๊ะเลยค่ะ ทุกคน
โอ้โฮ
เอาอย่าเอาไปเอาไปเอาน้ำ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 
เยอะเยอะ เยอะเยอะ
เออ
เยอะเกินไปแล้วเดี๋ยว
เอาน้ำน้ำเปล่าเลยน้ำเปล่า
ขออนุญาตถามนะอีกฝั่งหนึ่งเอาเว้นไว้ทำไม <chuckles>
<laughs> เออ ไม่เป็นไรหรอก ใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์ อยากกินเนื้อมังกรเดี๋ยวไปไอ้นี่
ผมจะให้
Dragon Adventure นะ ไปล่ามัง
<chuckles>
<laughs> ไปล่ามังกร
เดี๋ยวคุณใจเย็น
อืมอร่อยมากค่ะผู้ชม
เนี่ยคุณรู้เปล่าว่าคุณวางน้ำจนแบบทับไม่เห็นน้ำจิ้ม <chuckles>
<laughs>
ถ้วยน้ำจิ้มอยู่ไหีน
หม น้ำจิ้มก็อยู่ตรงนั้นน่ะมันจิ้มไม่ได้ไอ้นี่มันกินสดๆเดี๋ยวไม่จิ้มมันไม่จิ้มเนี้ย
<chuckles> นี่เขาไม่เรียกกินสดนะเนี่ย <chuckles>
ย่างอ่ะย่างก็ได้ขอโทษขอโทษเออ
เออ เออ
อืมอร่อยมาก
ตักให้ก่อน บริการดีสุด
อืม ดีมากเพื่อนดีมากเว้ยติดคอติดคอกินน้ำมัน
ๆเฮ้ยกินๆโอ้โฮน้ำเยอะมากเลยที่กลัวติดคอหรืออะไร
เออ <laughs> อืม
เออ
อุ้ย
เฮ้ย
ยังกระหายอยู่เลยขออีกขอเพิ่มขอเพิ่ม
<chuckles> กินกรุณากินให้หมดด้วยนะคะที่สั่งอะไรมา ไปหยิบน้ำแล้วออก <chuckles>
<laughs> กินเรื่อยๆครับร้านนี้เขาให้กินเรื่อยๆครับ
กินให้หมดดีกว่า <chuckles>
โอ้โหอร่อยมากเลยน้ำเนี่ย ยังไม่หมดยังไม่หมด
<chuckles> น้ำอร่อย
<laughs> ไอ้นี่น้ำโค้ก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 
คือแบบ คือแบบน้ำเปล่ามันไม่มีวันหมดเหรอทำไมเติมแล้วเติมอีกอยู่เนี่ย <chuckles>
หมดหนูอ่ะกิน
นี่
นี่ข้าวโพด
เติม10รอบแล้ว
ข้าวโพดชีสเพื่อนกินเปล่าไม่ให้กินหรอก อื
โอ้โฮวางเสิร์ฟหน้าแล้วเพื่อนเห็นไหมเนี่ยข้างๆเนี่ย
มอร่อยมาก ไม่เห็นนะเพื่อนขอโทษด้วยตาไม่ดี
กรุณาเอาเส้นไปจานหนึ่งอะ <chuckles>
<laughs> เอาไปไหว้ เอาไปไหว้ศาลข้างๆบ้านนะ
เออ
อืมอร่อยมากเพื่อน
อื้อฮือ
ใช้ได้ใช้ได้แล้วเนื้
ชีสยืดมาก
อที่ เนื้อที่ย่างนี่ปล่อยไหม
เอออร่อยเขาเรียกว่ากินแบบเกรียมๆ แห้งๆอร่อยดี
<laughs> เอาแบบ charcoal
เออคุณไม่เคยกินน่ะสิ
อืมอันนี้เขาเรียกอะไรอร่อยยังเลย ขอพริกหน่อยค่ะ
เออ <chuckles> อันนี้เรียกกิมจิครับ
อันนี้กิมจิ
ใช่ใช่
ดูแม่งจุ่มนะ
<chuckles>
แล้วคนรอบข้างเราหายไปไหนวะเนี่ย
เขาคงกินอิ่มกลับบ้านกันหมดแล้วแหละเออสั่ง
<laughs> กินได้ไม่เป็นไรหรอก <laughs> มันก็กินได้แหละ
<chuckles>
อยาก
ใช่ครับเพื่อนพี่ไม่ได้สั่งเดี๋ยวเพื่อนพี่สั่ง <chuckles>
ไปหมดแล้วป้าป้ากลับบ้านกลับช่อง
เดี๋ยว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  <chuckles> คุณเคลียร์น้ำด้วย กินมาขนาดนี้แล้วกินน้ำให้หมดเลยนะ
เหลืออะไรเนี่ย
<chuckles> คุณลองชี้ชี้ โอ้อันนี้ <chuckles> อันนี้ก็ยัง
หมดละ
คุณต้องลองชี้ชี้ดูว่าอันไหนยังไม่หมด น่าจะเหลือแต่น้ำเปล่าแล้วแหละ
โอเค
น้ำเปล่ามันไม่มีวันหมดจริง
ไป ไปหมดแล้วก็ไปพอเรียกพนักงานมาเก็บ
ๆเวลา
เอ
มาแล้วมาแล้ว
๊ ดู
<chuckles> ไหนจะดูหน้านับหน้าพนักงาน
เฮ้ย อะไรกับกูเนี่ยไปดีกว่า
<chuckles>
ไป กินเสร็จแล้วปะ
ไปไปไปกลับบ้านกลับบ้าน
กลับบ้าน
แยกย้ายนะครับ เอาไปไหนอะ
เข้าห้องน้ำดิ <laughs> อันไหนห้องน้ำหญิงอันไหนห้องน้ำชายอะกูเข้าหมดเลยกัน
เหมือนกันแหละเข้าได้หมดแหละ
ฮัลโหล จะเข้าไอ้นี่มีใคร
เฮ้ยใครอะ
ใครอะ โอ้ไม่ยอมออกมาสักที
ใครอะ
เอ้ยคนเข้า
เอ้ยแต่อีก
ป้า
อะ
ตัวแบน <laughs>
อะไรครับเนี่ย
ไปแล้วครับขี้อยู่ครับไปออกไปออกไปปิดประตูดิครับ ขี้ไม่ปิดประตู เดี๋ยวคนเข้ามาดู
แล้วคือแบบ ห้องน้ำเข้าได้ห้องเดียว <chuckles> อีกฝั่งนึงเข้าไม่ได้
ขี้เรียบร้อย เรียบร้อยเสร็จปุ๊บไป
ฮะเดี๋ยวทำไมคนขึ้นไปข้างบนออกมาล่ะนะประตูก็มีฮัลโหล
<laughs> ล้างน้ำล้างมือล้างมือ ล้างมือล้างเท้าด้วยไปกลับบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ไป
ข้างล่างไม่เข้า ไป
ไม่เข้าแล้วไม่อยู่แล้ว
เฮ้ย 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 <chuckles>
เฮ้ย ไปจบคลิป <laughs> เป็นไงนะครับการมากินชาบูวันนี้
เดี๋ยวทำไมมันเปลี่ยนทุกรอบเลยวะ <chuckles>
<laughs>
เนื้อย่างเกาหลีเนื้อย่างเกาหลี
อ๋อนั่นละเนื้อย่างเกาหลี
เมาเมาเมาแล้ว
<laughs> ก็มันเป็นเกมเป็นแบบที่เล่นเพลินๆนะก็สำหรับใครที่อยากเล่นเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างใครที่ มาดูก็ฝากติดตามฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย